มาด้วยกันลายบนกล่องนะคะมี detail ทั้งหน้าหลังบนใต้กล่องมีหมด เปิดออกมาก็จะเจอสติกเกอร์ก่อนเลยค่ะ แล้วก็มีโปสการ์ดที่ออกแบบมาให้เหมือนโปสการ์ดจริงๆ ไว้เขียนข้อความอวยพรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นเซตที่มีเนยถั่วพิสตาชิโอก็จะมีคูนาฟ่าไปด้วย ไม้ปาดคอลเลกชันนี้glam สุดๆนะคะ สีทองแล้วก็เป็นทรงที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อน เนยถั่วจะเป็นไซส์ 200 กรัมนะคะ ไซส์ใหญ่เลยทั้งหมด 2 กระปุก รับรองว่าทั้งกล่องทั้งเนยถั่วทั้งไม้ปาดไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รีบกดนะมีจำนวนจำกัดไปแล้วค่ะ bye ทำเค้กคริสต์มาสกันค่ะ มาเป็นแบบคัพเค้กนะคะ แล้วลูกค้าสั่งเข้ามาพร้อมกันแบบไม่ใช่วันคริสต์มาสด้วยนะแบบก่อนคริสต์มาส พอมารวมกันเยอะๆ น่ารักมาก เมื่อกี้ที่เห็นเป็นช็อกโกแลตเค้กนะคะไส้สตรอเบอรี่อันนี้แต่งเป็น snowman ค่ะ นี่มีตาแล้วก็จมูกแครอท so cute ส่วนอันนี้ช็อกโกแลตเค้กไส้ช็อกโกแลต fudge ต้นคริสต์มาสสีเขียวสดใส มีดาว on top นะคะ แล้วก็บางอันปักป้าย Merry Christmas อ๋อไม่ใช่บางอันทุกอันเลย ว้าว ยังไม่จบตกแต่งเพิ่มเติมด้วย sprinkle ต่างๆ ให้เหมือนต้นคริสต์มาสไง อันนี้อะไรเอ่ย ข้างบนคือ sprinkle สีขาวนะคะ อ๋อ เป็นหิมะแล้วก็มีต้นคริสต์มาส ปกติที่ร้านเราจะไม่ค่อยมีคนสั่งคัพเค้กนะ นานๆนานๆทีค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบผู้ปกครองเอาไปวันเกิดน้องๆที่โรงเรียนว่ามันทานง่าย รับรองว่าคัพเค้กที่นี่อร่อยเหมือนเค้กแบบเป็นชิ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าข้างบนเป็นวิปครีมเหมือนเค้กชิ้นๆเลย นี่เป็น Christmas Wealth อ๋อ so cute น่ารักเนอะ Merry Christmas อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ bye ทำเค้กต้นคริสต์มาสกัน ต้นคริสต์มาสแห่งเมืองขอนแก่น ข้างในเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ ทุกคนสตรอเบอรี่เกาหลีกลับมาแล้วค่ะ ช่วงนี้นะใครชอบกินสตรอเบอรี่ shortcake รีบกินค่ะ เพราะว่าเราว่าสตรอเบอรี่เกาหลีเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับสตรอเบอรี่จากประเทศอื่นๆ มันจะมีเป็นช่วงๆค่ะในประเทศไทย นั่นแหละไอ้ก้อนนี้นะคะ ตอนที่เราเห็นน้องๆทำเสร็จปุ๊บก็เลยมีไอเดียขึ้นว่าไอ้ตรงที่ตกแต่งต้นไม้เนี่ย เราแยกไปให้ลูกค้าแต่งเองน่าจะสนุก เพราะฉะนั้นถ้าสั่งเค้กแบบนี้เราจะแยกของกุ้งกิ้งไปให้นะคะ ไปแต่งเองจะได้ feel คริสต์มาสไปแล้วค่ะ bye Red Velvet Cake ประจำเทศกาลคริสต์มาสของเรากลับมาแล้วค่ะ ใครเคยได้ดูvlog ที่เราทำ Red Velvet Cake บ้างคะ เออ ตอนนั้นตามหาสูตรกันวุ่นเลยนะ Red Velvet Cake นี่เป็นหนึ่งในคลาสสิกเค้กของฝรั่งเลยเนาะ แต่ก่อนๆหน้านี้ที่เราเคยกินในประเทศไทยมา มันมีความรู้สึกว่ามันเหมือน sponge cake ธรรมดาเลยค่ะ แค่สีแดงมันไม่น่าจะใช่สูตรนี้ที่เราทดลองทำจนได้มานะคะ เนื้อมันจะแบบ moist มาก ชุ่มฉ่ำ กัดเข้าไปแล้วมีความหอมของโกโก้รสไม่เหมือนช็อกโกแลตเค้กนะคะ สีแดงกำมะหยี่ เพราะถ้ากลับไปดูvlog จะรู้ว่าเราพยายามใส่สีแดงให้ได้น้อยที่สุด คือไม่ชอบสีผสมอาหาร แต่มันจำเป็นต้องใส่จริงๆค่ะ เราไม่ใส่แล้วคือมันไม่สีแดงเลย แต่ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่ใช่ red velvet ไง เออ frosting ข้างนอกจะเป็น whipped cream cheese frosting นะคะ เหมือนกับที่เราทำใส่ garden cake เลย เบาฟูหวานน้อยกว่าแบบ original เยอะมาก ตามสไตล์ from scratch ค่ะ กินง่ายๆ ไม่เลี่ยนแน่นอนเผลอแป๊บเดียวหมดชิ้น ใครเคยชิมแล้วบ้าง ปีนี้กลับมากินอีกนะ Merry Christmas ค่ะทุกคน มา unbox ของขวัญไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรง ถ้ากินเนยถั่ว Paweenee ก็จะแข็งแรงขึ้นไปอีก ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่ง มีความสุขกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปแล้วค่ะ bye Spend a Christmas weekend with us จริง ๆ ต้องพูดว่า pre Christmas เนาะ เพราะว่ายังไม่ถึงแต่ฉลองกันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นธรรมเนียมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยต้องจัด Christmas dinner กับเพื่อนๆทุกปี แต่ก่อนก็แค่กินข้าวเย็นหลังๆ มานี้ก็คือฉลองกันข้ามวันข้ามคืนเลย ปีนี้เรามาจัดกันที่บ้านน้ำหนาวค่ะ วันแรกมากับครอบครัวก่อน กิจกรรมของผู้สูงอายุบ้านนี้ก็คือทำความสะอาดบ้านและออกกำลังกายค่ะ ยืดเส้นยืดสายกันสักนิด เพื่อนบ้านของเราเป็นร้านกาแฟที่มีฟาร์มวัว แล้วก็มีบ้านพักสวยมากวันต่อไปเพื่อนๆของเราก็เดินทางมาถึง ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยาม but it's definitely wine o'clock เปิดขวดกันทันทีเลยค่ะ เอาจริงนะ ตอนนี้อายุ 31 แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่ง สิ่งที่ appreciate มากก็คือการมีเพื่อนที่ดี ไม่ต้องมีเยอะแต่ว่าเวลาแบบ hang out ด้วยแล้วมีความสุข ไม่ต้องแต่งตัวสวย ไม่ต้องแต่งหน้าใส่ชุดนอนกินข้าวเมากันได้ทั้งวันทั้งคืน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ การได้ใช้เวลากับครอบครัวทำให้เรามีความสุขมากๆ เช่นกันค่ะ ตกเย็นมาก็จุดเตาทำบาร์บีคิวกันนะ สามีฉันเพิ่งซื้อโดรนมาเหิมมากบินทั้งวันเลยค่ะทุกคน ก็เลยได้คลิปมุมสูงแบบเมื่อกี้มา มื้อเย็นวันนี้เราทำบาร์บีคิว มีสเต็กเบอร์เกอร์มันบด แล้วก็สลัดค่ะ ข้างบนน้ำหนาวนี้อากาศดีมาก นั่งตากลมกันหนาวสั่นเลยนะคะ พอกินข้าวเสร็จทุกคนแบบหนาวมากต้องรีบเข้าบ้าน แล้วก็จะขาดพาเนโทเน่ไปไม่ได้เลยนะคะคริสต์มาสแบบนี้ Merry Christmas นะคะทุกคนไปแล้วค่ะ bye.